ตัวนี้สิเจ๋ง รวยแน่กู โอ้ เสียบอีกโอ้ ใครโทรมานักวะ ฮัลโหล
ฮัลโหลมึงรู้เปล่าอาเซแพ้แล้วมึง
แล้วไงวะ
เอามึงจะไม่ได้เหรอที่มึงแทงไปห้าพันน่ะ
เออใช่นี่หว่า เล่นไปห้าพันเลยนี่ สวยแล้วไงล่ะ ทำไงดีวะ
ช้าสุดสามวันนะมึงตอนนั้นพี่เขาเอามึงตายแน่
สามวันเองเหรอวะ
เออ รีบหาเงินมาตอนนั้นมึงตายแน่
ทำไงดีวะ เออเออขอบใจมากเว้ย
เออไม่เป็นไร
เออเออ
โชคดีเว้ย
โอ้ยเสียจนได้ ของของเบลก็เอาไปหมดแล้ว เงินของเบลก็เอาหมดแล้วนี่หว่า จะทำไงดีวะ ยี่สิบสองขาดสามบาทนี่หว่าแล้วกูจะกินข้าวยังไงวะเนี่ย
เฮ้ย คุณน้องโฟกครับ เงินที่คุณค้างพวกผมไว้อะเมื่อไหร่คุณจะคืนอะ
พี่ครับผมขอเวลาหนะครับพี่ผมใช้จริงๆครับพี่
ขอเวลาเหรอขอเวลาเหรอ
ครับพี่
นี่มันเวลานานเท่าไหร่แล้วที่น้องขอพี่อะ
คืนจริงๆครับพี่คืนแน่ครับ
พี่ให้เวลาน้องพรุ่งนี้นะ ถ้าน้องไม่เอาเงินมาคืนพี่อะ น้องตาย
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
เฮ้ย
จัดดิขอบคุณมากครับพี่ พี่ครับอย่านะผมอย่า เบล มีเงินให้เขายืมสักสี่ห้าหมื่นไหมอ่ะ
จะไปทำไม
ก็เพื่อนมันเดือดร้อนอ่ะ
เพื่อนเหรอ
อืม
แน่ใจไหม
อืมจริงนะ
แล้วเนี่ยอะไรอ่ะ
ก็ของของไอ้เบิร์ดไงวันนี้ไอ้เบิร์ดมา
อะไร แน่ใจเหรอ
อืม
โกหกใช่ไหม
ไอ้เบิร์ดมาจริง
เบิ้ลมาตอนไหน
ๆมันมาเมื่อวันเสาร์ที่แล้วอ่ะแต่มัน
เสาร์ที่แล้วเหรอ
มันทิ้งไว้จริงๆเบล
แล้วมันทำแบบนี้อ่ะ
ถ้าเกิดเบลไม่ให้เขาอะเขาต้องตายแน่เลยเบล เบลรู้ไหมอ่ะมันต้องเอาพวกเขาตายแน่เลย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
แกมีเงินให้ฉันยืมสักสี่ห้าหมื่นไหม
ไม่มีอ่ะจะเอาไปทำอะไร
ก็โฟกมันมีปัญหาเรื่องเงินนิดหน่อยอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ แล้วแกพอจะมีไหมอ่ะ
ไม่มีเลยอ่ะ
อ้าวเบล เฮ้ยเดี๋ยวอยู่คุยกันก่อน นี่จำพี่ได้ไหม พี่ปอกแปมไง
อ๋อ
ที่ที่เราเคยเจอที่สระว่ายน้ำอ่ะจำได้ปะ
เฮ้ยจำได้
อืมเป็นไงบ้างช่วงนี้ฮะ
ก็สบายดีค่ะแล้วพี่สบายดีไหม
อืมก็บายดี เป็นไรเนี่ยหน้าเครียดๆฮะ
ก็เรื่องฟางอ่ะ
รับจอบของพี่บ้างสวยขึ้นนะเนี่ย
แล้วอะไรอ่ะ
สนใจปะ ดีงั้นก็เริ่มงานได้
เอ๊ะ กินปะ อ่ะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาป้อน เอาทำไมอ่ะไดเอทเหรอ